ถ้า cushion แบบเก่าทำให้เราปวดใจทั้งเหนียวทั้งมันทั้งหนักหน้า เตรียมตัวพบกับที่สุดแห่งนวัตกรรม cushion ล่าสุดของโลก ผิว glow ฉ่ำ คุมมันไม่ต้องตบแป้งฝุ่น Alexis Essence Air Cushion พัฒนาขึ้นเพื่อสาวไทยและสาวเอเชียโดยเฉพาะ จุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอปกปิดได้ดี เนื้อ cushion เป็นแบบ semi-matte ไม่แห้งหรือว่าชุ่มชื้นจนเกินไป และฟองน้ำที่มีคุณภาพชั้นเลิศ ละเอียดระดับไมโครช่วยกระจาย cushion ในปริมาณที่เหมาะสม มีส่วนผสมของคอลลาเจน ดอกกุหลาบ ดอกคาเมเลีย aloe snail ใบบัวบก ฮาวิช และอื่นๆ อีกกว่า 20 ชนิด ยิ่งทาก็ยิ่งบำรุงผิวให้เรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นไปในตัว ปกปิดขั้นเทพแบบไม่ต้องง้อรองพื้น ไม่ต้องพึ่ง BB และไม่ต้องโบกคอนซีลเลอร์ ผลิตจากโรงงานผลิต cushion counter brand ของโลกเลย การันตีโดยซัมซุง ปกปิดเนียน 10 คะแนนเต็ม ตัวนี้นะคะ ยังมีกันแดดด้วย SPF สูงถึง 50 บวก PA บวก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  นาทีนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วกับ Alexis Essence Air Cushion